ตอนนี้กำลังอินไว้นะคะ <laughs> พี่จุ๋มยังไม่เสร็จเลยเนี่ยไลฟ์เยอะมากเลยอินไว้ ตามสบายนะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง หาก่อนหาก่อน พี่จุ๋มจะรอออเดียนก่อนนะคะ <laughs> แป๊บหนึ่งนี่ มากันหรือยัง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องๆ พี่ๆ ทุกคนนะคะ วันนี้พี่จุ๋มจะมา แนะนำการทางเข้านะคะ ทางจุ๋ม Hair Room นะคะ จุ๋ม Hair Room Studio นะคะ ว่าเข้ามาทางไหนนะคะ แล้วก็จะโชว์ร้านนะคะ วันนี้เราก็จะทำไลฟ์สดนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวตามกันมาเลยเรานะคะ วันนี้ไลฟ์สด พี่จุ๋มว่าตอนนี้ไม่ได้ทำผมนะคะ ตอนนี้ไม่ได้ทำผม พี่จุ๋มก็จะอะไรอ่ะ เดี๋ยวพี่มองก่อนอะไรเนี่ย ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สบายดีทุกคนค่ะ ขอให้น้องสบายดีด้วยนะคะ ครอบครัวด้วยนะคะ ก็วันนี้พี่จุ๋มจะมาโชว์ร้านทำผมนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ทำผมนะคะ จะทำผมตอนช่วงเดือนกรกฎานะคะ ตามรัฐบาลบอกนะคะ ก็ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวพี่จุ๋มจะลง YouTube ที่หลังนะคะ อันนี้ไลฟ์สดนะคะ โอเคนะคะ อันนี้คือทางเข้านะคะ ทุกคนนะคะ นี่พี่จุ๋มจะพาเดินมาก่อน ตอนวันนี้ได้ยินเสียงนกเยอะแยะเลยเนาะ นี่คือทางเข้าทางร้านบ้านพี่จุ๋มนะคะ เดี๋ยว นี่ที่บ้านนะคะ นี่ที่บ้านนะคะ นี่หน้าบ้านนะคะ แล้วก็นี่คือเป็นพี่จุ๋มจะชอบตกแต่งสวนหน้าบ้านนะคะ นี่คือดอกไม้ ปลูกเองค่ะปลูกเองอันนี้ปลูกเองสวยไหมปลูกเองดอกกุหลาบใหญ่มาก ใหญ่เท่ามือตอนนี้กำลังเริ่มเหี่ยวแล้วนะคะเดี๋ยวพี่จุ๋มก็จะเริ่มตัด เขาทิ้งไปนะคะจะได้ดอกใหม่ๆขึ้นมานี่เดี๋ยวตามมาเลยค่ะเวลาลูกค้าพี่จุ๋ม มาเนี่ย เขาก็จะมาทางนี้นะคะ มาที่นี่นะคะนี่คือหมู่บ้านที่พี่จุ๋มอยู่นะคะ โอเคนะคะ เป็นหมู่บ้านที่พี่จุ๋มอยู่มา6 ปีแล้ว <laughs> โอเคคนจะเลี้ยวรถก็เวฟนะคะเวฟ คนจะเลี้ยวรถเข้าปากซอยนะคะนี่ก็คือทางเข้าบ้านนะคะไม่ใช่เข้าบ้านสิเข้าร้านนะคะจุ๋มแฮร์รูมนะคะนี่พี่จุ๋มก็จะปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ใหม่ต้นนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะ ต้นชื่อว่า Honey Suckle นะคะสวยมากมันจะเป็นดอกสีเหลืองๆนะต้นนี้คือเอาไว้ทางเข้าร้านนะคะอีกหน่อยเดี๋ยวร้านได้เปิดอีกทีหนึ่งพี่จุ๋มก็จะ ถ้าร้านได้เปิด ก็จะดูสวยงามนะคะนี่คือทางเข้าแล้วนะคะมาทางเข้าคือมันจะเป็นซอยเล็กๆแบบนี้นะพี่จุ๋ม ทำเป็นซอยเล็กๆเข้ามาอย่างนี้นะคะทางเข้าที่ร้านจุ๋มแฮร์รูมนะคะมีคนดูกี่คนละ2 คนสวัสดีค่ะใครเอ่ยพี่คอน กล้องเอียงกล้องเอียงเหรอคะแบบนี้ได้เปล่าคะ หรือแบบนี้ กล้องเอียง แบบนี้หรือแบบนี้แบบนี้เนาะโอเค โอเคค่ะ ได้แล้วเนาะ โอเค โอเคลูกชายบอกสอนให้ทำแบบนี้นะคะสอนให้ตั้งแบบนี้นะคะเวลาเข้า YouTube มันก็จะดีหน่อยนี่นะคะนี่คือร้านเล็กๆเองนะคะเป็นร้านเล็กๆสตูดิโอพี่จุ๋มทำเองนะคะ6 ปีที่แล้วมันเป็นเหมือนแบบ เป็นเรือนกระจกอะนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะ เห็นเนาะนี่ไง เป็นร้านเล็กๆแล้วพี่จุ๋มก็จะปลูกต้นไม้เยอะมากเป็นคนชอบปลูกต้นไม้นะคะโอเคนี่จะพาเข้ามาก่อนทางเข้านี้เนาะ นี่เข้าร้านมาละ ดูร้านนะร้านพี่จุ๋มก็จะเป็นร้านเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะคือจะรับแขก วันละ 4-5 หัวแค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวนี้เพราะว่า คือไม่รับเยอะนะคะเพราะทำคนเดียว โอเคนี่ก็คือร้านพี่จุ๋มนี่ก็คือ ที่ล้างผมนะคะล้างผมแล้วก็พวกเก็บของแชมพูอะไรแถวๆนี้นะคะแล้วตรงนี้ก็เป็นพวก ตู้กระจกนะคะเป็นที่จอด กระจกให้แขกนั่งให้ลูกค้านั่งนะคะนี่ก็เป็นพวกเครื่องไม้เครื่องมือของพี่จุ๋มนะคะเครื่องไม้เครื่องมือที่คู่ชีพนะคะกรรไกรนี่ก็จะคมมากนะคะของญี่ปุ่นนะคะซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะเพื่อนส่งมาให้นะคะคือ400 กว่าปอนด์นะคะอันนี้ 450 นะคะ ประมาณนั้น เดี๋ยวนี้ไม่ซื้อกระเป๋านะคะ ซื้อกรรไกรนะคะ แทนนะคะกรรไกรกับหวีก็นี่ก็แค่หวีเฉพาะอย่างเดียวก็ประมาณเกือบ 2,000 นะคะหวีอันนี้นะคะพี่จุ๋มนะคะ แล้วก็เป็นแค่นี้ค่ะโต๊ะเล็กๆน่ารักน่ารัก แล้วก็ที่ใส่ของ จุ๋ม Hair Room ก็จะมีพวก หวีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ สระผมแขกก็จะชอบมากเลยนะคะ ที่นี่นะ วิวข้างหลังบ้านก็สวยนะคะ แล้วก็ ที่ทำเล็บ พี่จุ๋มปีนี้ตอนแรกก่อนจะมีโควิด-19 ไม่โอเคเหรอคะ แล้ว19แล้วแบบนี้โอเคเปล่าคะ แบบนี้เนาะ เป็นไงบ้างคะ โอเค นี่นะคะ ทำสีตอนแรกว่าจะทำสีเล็บนะคะทำแต่สีเล็บมือนะคะ ที่นี่จุ๋ม Hair Room พี่จุ๋มก็ ใช้ของ OPI นะคะ ที่ร้านจะใช้ของดีมากนะคะ OPI ก็ยังไม่ได้รับลูกค้าเลยแล้ว ลูกค้าก็จะมาจองตั้งแต่เดือนอะไรนะ เดือนก่อนที่จะมีโควิดเนาะ3 ปีที่แล้ว3 เดือนที่แล้วนะคะ โอเค ไม่โอเค โอเคยังคะพี่คอน โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ กล้องเอียงเหรอคะ แล้วแบบนี้โอเคไหมเนี่ย แบบนี้ <laughs> โอเคนะคะ ก็ต่อไปนี้ก็จะพอร้านเสร็จแล้วแล้วพี่จุ๋มจะพาไปดูตรง หลังบ้านนะคะ พี่จุ๋มชอบปลูกต้นไม้ ตอนนี้ติดโควิดนะคะ แต่ปกติเป็นคนทำผมนะคะ เป็นช่างทำผมอบที่นี่คือหลังร้านนะคะ หลังร้านพี่จุ๋มมันก็จะเป็นที่สวนนะคะ ตอนนี้ปลูกถั่วอยู่เห็นไหมถั่วพี่จุ๋ม ถั่ว กำลังขึ้นดอกถั่วนี่สีส้มสวยมาก ชอบเป็นคนชอบสีส้มนะคะ สีส้มสีแบบพีชนะคะ ของเมืองอังกฤษนะคะ โอเคนะคะ นี่ก็คือต้นไม้ที่เราปลูก เวลาลูกค้าพี่จุ๋มมาเนี่ย เขาก็ชอบมานั่งโต๊ะนี้นะคะ นั่งพักผ่อนนะคะ ตอนนี้ก็จะมีอะไรรกๆนิดหน่อย เพราะว่าสระว่ายน้ำคุณลูกชายรู้สึกจะรั่วนะคะ โอเคนะคะ แล้วพี่จุ๋มตอนนี้ก็ปลูกอันนี้ด้วย ปลูก โอเคค่ะ แล้วแบบนี้อะคะ โอเคเนาะ โอเค แบบนี้เนาะพี่เนาะ โอเค นี่เห็นไหม เห็นอะไรไหมเนี่ย ถั่ว ปลูกถั่ว ปลูกถั่วกำลังขึ้นนะเนี่ย ตอนนี้ผมไม่ได้ทำ อ๋อเหรอคะ <laughs> อันนี้โอเคเปล่าคะอันนี้ใช้ได้เนาะ เออโอเค ขอบคุณค่ะพี่คอน เอ๊ะหรือกล้องมันผิดไปก็อันนี้ถั่วพี่จุ๋มปลูกถั่วนะคะ ถั่วที่นี่เขามันก็จะกินเป็นสลัดได้นะปลูกหลายต้นเลยงวดนี้เพราะว่างานไม่ยุ่งนะคะช่วงนี้คือ โอเคขอบคุณมากค่ะพี่คอน อันนี้โชว์ร้านนะคะโชว์ร้านทำผมเสร็จแล้วก็โชว์หลังบ้านว่าปลูกอะไรช่วงนี้ไม่ได้ทำผมนะคะเราก็จะปลูกถั่วปลูกผัก นี่ค่ะ ปลูกผักเนาะปลูกผัก คืออันนี้ถั่วนี้มันเกี่ยวกับถั่วพีชเขาเรียกพีชนะคะมันก็จะกินเป็นแบบสลัดได้นะคะแบบนี้ คือเราไม่ต้องรอกินถั่วนะคะเรากินเป็นสลัดก็ได้นะคะแบบนี้นะคะปลูกเยอะ เพราะพี่จุ๋มเป็นคนบ้าต้นไม้นะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะพี่คอนโอเคค่ะพอดีเดี๋ยวจะเอาลง YouTube ที่หลังนะคะคือ เดี๋ยวจะโชว์ร้านให้ใหม่อีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้คือต้นเชอร์รี่นะคะนี่คือต้นเชอร์รี่หลังบ้านเห็นไหมทุกคน เห็นไหมพี่จุ๋มปลูกเองต้นเชอร์รี่เห็นหัวไหมเนี่ย ทุกคนเห็นไหมคะเห็นเนาะเห็นไหม กำลังขึ้นสวยงามนะคะเพราะที่บ้านนี้จะพี่จุ๋มจะชอบปลูกต้นไม้นะคะหลังบ้านเพราะว่าเวลาแขกมาเห็นไหม ต้นไม้ขึ้นเต็มเลย อันนี้คือ ตอนแรกเป็นสวนหลังบ้านสวยมากนะตอนนี้เป็นเขาเรียกอะไรอะ เป็น โอเคค่ะค่ะค่ะ ซูมหน่อยเนาะโอเคนี่นะ อันนี้พี่จุ๋มก็จะเป็นแบบปลูกต้นกระเทียมด้วยนะคะปลูกต้นกระเทียมเห็นไหมต้นกระเทียม ได้ทานแล้วนะสองสามครั้งนะคะ ตัดได้ทานแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ ก็อยู่ว่างๆนะส่วนมากจุ๋มจะเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้อะปลูกต้นไม้ปลูกผักเด็กโรงเรียนสตรีก็อย่างนี้นะเราเรียนมาหมดเลยนะพี่คอนใช่ไหมคะโรงเรียนสุรนารีวิทยาสู้ๆนะคะนครราชสีมา <laughs> เพราะเด็กสุรนารีนี้เด็กคนโคราชนะคะเด็กสุรนารีเราทำได้หมดนะคะเราเก่งมากนะคะ เรื่องการเมืองการปลูกผักการแต่งตัวการดูแลลักษณะของการ เป็นผู้หญิงไทยแท้นะคะเราจะเรียนรู้พวกนี้มาตลอดนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือปลูกแตงกวานะคะสวัสดีค่ะ น้องเพน พี่จุ๋มโชว์ร้านจุ๋ม Hair Room วันนี้ แล้วก็โชว์การปลูกผักสวนครัวนะคะ วันนี้พี่จุ๋มปลูกแตงกวาด้วยนะ ขึ้นเต็มเลยเนาะ จะมีหญ้าด้วยนะ ปนกับหญ้าเพราะยังไม่ได้ตัดหญ้า คุณสามีบอกว่าให้ตัดหญ้าด้วย <laughs> ค่ะ เด็กสุรนารีเราเก่งค่ะ เราเก่ง นี่นะ เห็นแตงกวาไหม จะเห็นไหม นี่กำลังขึ้น แตงกวากับหญ้าดัวกันนะคะ พี่จุ๋มจะเป็นคนชอบปลูกผักผลไม้นะคะ ก็นี่คือต้นแอปเปิล นี่ก็คือต้นแอปเปิล เห็นไหม นี่ต้นแอปเปิล สวัสดีค่ะ นี่คือต้นแอปเปิลนี่กำลังขึ้นนะ เห็นไหม แอปเปิลกำลังขึ้น วันปีนี้ขึ้นเยอะแอปเปิลเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกอะ ดอกไม้นะคะ นี่พี่จุ๋มปลูกอยู่ เห็นไหม นี่คือดอกกุหลาบ เป็นดอกที่ชอบมาก เป็นดอกที่ชอบ ที่ปลูกของเยอะๆนี่เพราะว่าค่ะ พี่จุ๋มตอนนี้ติดโควิดนะคะ ติดโควิดคือเปิดร้านทำผมยังไม่ได้นะคะ จุ๋ม Hair Room close นะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็ทำงานอดิเรกไปปลูกผักปลูกสวนครัว ตอนนี้ใครอยากติดตาม YouTube ก็มีนะคะ พี่จุ๋ม จุ๋ม Hair Room UK นะคะ YouTube ตอนนี้พี่จุ๋มก็จะแบบโชว์สวนหลังบ้านนะคะ คือปลูกเองนะคะ ต้นไม้พวกนี้นะคะ แล้วก็มีต้นอะไรอีกอะ ใครอยากเห็นต้นอะไร ต้นนี้มีเพื่อนมาขอนะเนี่ย เพื่อนมาขอตัด เราก็บอกถ้าอยากได้ก็มาตัดนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือนี่ลูก นี่พี่จุ๋มปลูกเองเมื่อ 4 ปีที่แล้ว นี่ต้นนี้ใหญ่มากแล้ว ต้นนี้ Hi Joe. <laughs> I try to good afternoon. I try to show my garden to everybody and my Jum Hair Room. See how Jum Hair Room look like to everybody today. Thank you. <laughs> I show this is my plum tree. It's start to have a plum now. Look, I can't wait to have a nice plum, juicy plum coming up. And yeah, and what else? And what I got in here? Look at that. My favorite one as well, but very strong smell. <laughs> Do you see, Joe? Yes, beautiful. Yes. แล้วตอนนี้ก็ดอกกุหลาบก็ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ ส่วนบ้านพี่จุ๋มนี่จะเยอะ จะเป็นคนบ้าต้นไม้นะคะ บ้าต้นไม้ เป็นคนบ้าต้นไม้มาก แล้วส่วนมากก็จะ ตอนนี้ก็จะรกๆหน่อยนะคะ เพราะว่าที่ตากผ้า <laughs> นี่ที่ตากผ้าที่เมืองอังกฤษ แล้วก็ ตอนนี้ก็ได้ต้นนี้มาใหม่ เดี๋ยวพี่เอาให้ดู My new roses this year. Joe, this one. New one.
I bought two roses this year, my favorite flower. Look, beautiful, yes. And that's this one. นี่พี่จุ๋มก็ปลูกแครอทด้วยนะคะ แครอท แครอทกำลังขึ้นไม่รู้เห็นหรือเปล่า นะ โอเค วันนี้นิดเดียวนะคะ วันนี้ปลูกเยอะมาก ค่ะ ดอกไม้บ้านพี่จุ๋มจะสีเข้ม ชอบสีแดงเนาะ สีชมพู แล้วต้นนี้กำลังขึ้น นี่มันเป็นพุ่มใหญ่มากเลยนะ ต้นนี้จะเป็นสีขาว ดอกยังไม่ออกนะคะ นี่ใครใหม่กะ <laughs> ฮายานี่ แล้วต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็จะสวย เห็นไหม แต่พี่จุ๋มยังเล่นกล้องไม่ค่อยเก่งนะ ตอนนี้ก็พาชมสวนหลังบ้านนะคะ My garden Jum Hair Room Garden โอเค อันนี้ก็เป็นร้านทำผมพี่จุ๋มเนาะ ร้านเล็กๆ ก็โชว์ให้ดูแล้วเนาะ ตอนแรกมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวนเล็กๆ เล็กๆ เล็กๆ นี่หลังบ้านนะคะ นี่สวนหลังบ้าน ก็จะมีร้านพี่จุ๋มก็ เดี๋ยวพี่จุ๋มจะโชว์ทางเข้าอีกทีหนึ่งนะ บางคนยังไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวโชว์อีกรอบหนึ่งเนาะ เดี๋ยวทางเข้า The way come in to my Jum Hair Room studio, I show this one. See, and that's where I live. Okay. เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ ตามมาน้องๆ Come in. <laughs> Come to see my Jum Hair Room. See the brick. <laughs> Okay. So I shut the door here. ปิด เปิดนะคะ Open to my Jum Hair Room. Welcome everybody. <laughs> นะคะ นี่วันนี้ showing about my Jum Hair Room. Okay. วันนี้จุ๋ม Hair Room ก็จะมาโชว์ว่ามีอะไรบ้างนะคะ จุ๋ม Hair Room ก็จะมี นี่นะคะ ซิงค์ที่เราใช้ประจำ ซิงค์ของพี่จุ๋มนี่ซิงค์ลูกรักเลยนะคะ ลูกเป็นสิ่งที่รักมากนะคะ แล้วก็เครื่องใช้สอยนะคะในร้าน แล้วก็เป็นกระจกนะคะ กระจกให้แขกลูกค้านะคะ นั่งสบายๆนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งสำคัญขาดไม่ได้นะคะ น้องหนูคือ กรรไกรนะคะ คู่เด็ดนะคะกรรไกรคู่เด็ดจากญี่ปุ่นนะคะ from Japan นะคะ <laughs> Japan หวีก็ from Japan นะคะ ทุกอย่าง from Japan หมดเลยนะคะเพราะชอบนะคะ นี่เล่มประมาณ30,000กว่านะคะ30,000 บาทไทยนะคะ ก็ห้ามตกตกไม่ได้นะคะ นี่คู่นี้คู่ใหม่มานะคะ คู่เก่านี้ใช้เขามาประมาณ 20 ปีแล้วนะคะนี่โอเคนะคะ วันนี้เบาๆนะคะ เพราะว่าโชว์ร้านให้ดูเฉยนะคะ So hi Tini, I just show about how to walk into my Jum hair room. So we're gonna start to open in July, hopefully soon, for July, okay? If you like to have hair done, please rebook, okay? And my garden as well. ตอนนี้ no work, okay? I just like to grow all my vegetable. This is my runner bean and this is my back garden. So it's a bit messy at the moment <laughs> because so busy, be a teacher, be a mom, everything. Yeah, so it's my garden from the view from Jum hair room, view from Jum hair room, okay? That's and I have a swimming pool as well, but swimming pool have a hole for my son, okay? Just see the flower and vegetable and my fruit. This is my cherry, my cherry. <laughs> โอเคนะคะ ต้นไม้ชอบมากเลย เป็นคนบ้าปลูกต้นไม้นี่ก็ต้นแอปเปิลต้นแอปเปิลกำลังขึ้นนะคะ ใครยังไม่เคยเห็นแอปเปิลต้นแอปเปิลนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ที่เมืองไทย คือเป็นแบบนี้นะคะ โอเค ก็ดอกไม้นะคะ ดอกไม้พี่จุ๋มก็ ดอกนี้ดอกกุหลาบแดงนี่ชอบมากเลยค่ะ ดอกกุหลาบแดงสวยมากนะคะปีนี้ หอมมากบอกตรงหอม หอมแบบชื่นใจแล้วคนที่เป็นแพ้อากาศก็ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> โอเคค่ะนี่ก็ต้นดอกไม้เหมือนกันนะคะ แต่ไม่จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะคะ เพราะว่าพี่จุ๋มจะปลูกเยอะมากต้นดอกไม้สวนดอกไม้นี่ก็เป็นแบบเป็นซุ้มนะคะ พี่จุ๋มจะทำเป็นซุ้มนั่งเล่นนะคะ คือมันจะเป็นแบบดอกที่แบบคุมนะตอนนี้ดอกมันร่วงหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะร่วงหมดแล้ว โอเค ตอนนี้ก็นิดหน่อยเนาะโอเค ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวพี่จุ๋มจะลงไปใน YouTube เนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยติดตามกันนะคะ ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่จุ๋มวางโทรศัพท์กันนะคะ แล้วก็จะบอกว่าขอบคุณมากนะคะที่ติดตามวันนี้ เดี๋ยวพี่จุ๋มจะไปซูเปอร์มาร์เก็ต get some food later on as well for For Thai takeaway tomorrow night, okay, for charity food นะคะ โอเค ขอบคุณมากมากค่ะ น้องๆ และพี่ๆ ที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ ติดตามจุ๋ม Hair Room แล้วก็ติดตามจุ๋ม Hair Room YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ